อยู่หนองผือนานายเหมือนเป็นร่มทรายเย็นใจพระเนรและโยมมากมี พอล่วงพรรษาที่สี่ขึ้น14ค่ำเดือนสี่2492คันและธาตุครองเริ่มจะมองพลันพระอาจารย์มั่นป่วยลง พระและเนรต่างพะวง จิตเคยมั่นคง ต่างองค์ต่างมีกังวล ด้วยคิดห่วงใยอยู่ในกมลกระวนกระวาย ห่วงใยในพระอาจารย์ เริ่มเจ็บป่วยโดยทั่วไป มีไข้และไอ รุมเข้าผสมกัน ต่อมาอาการนับวันส่งกับสุดเรื่อยไป ท่านบอกทันทีไม่มียาใดจะมารักษาได้เลย ต่อให้หมอเทวดาชั้นพรหมชั้นฟ้า ลง มารักษามิได้หรอก ท่านเคยเตือนเอื้อนเอ่ยให้รู้เลยล่วงหน้า มาตั้ง3 ปีหน้าจะรู้ดีนี่ก็ถึงวันอีกไม่นานนับแต่นี้ ที่ป่วยนี้ครั้งสุดท้าย ไม่มีวันหาย อย่าไปอะไรกับมัน เป็นวัฏจักรที่เขาทำงานในกายพลัน เรื่อยไปทั้งวันและคืน ยาไม่มีผลอันใด นอกจากไฟ ที่ได้มาจ จากฟืน เข้าสนิทกลมกลืนคือฟืนไฟ นั่นแหละเป็นของแน่ ท่านพูดกล่าวเตือนไม่มีเชือนแช ไม่มีผันแปรเป็นอื่น แม้ท่านจะได้รับความลำบากทางขัน เพราะโรคภัยเบียดเบียนจนสุขภาพทรุดลงเป็นลำดับก็ตาม แต่การบิณฑบาตฉันในบาตรและฉันมื้อเดียวที่เคยดำเนินมาท่านก็ยังอุตส่าห์ประคองของท่านไปไม่ยอมลดละปล่อยวางเมื่อไม่สามารถไปสุดสายบิณฑบาตได้ท่านก็พยายามไปเพียงครึ่งหมู่บ้านต่อมาญาติโยมและพระอาจารย์ทั้งหลายเห็นท่านลำบากมากจึงขออาราธนานิมนต์ท่านไปแค่ประตูวัดแล้วกลับจนไปไม่ไหวจริงๆท่านยังขอบิณฑบาตบนศาลาโรงฉันและฉันมื้อเดียวตามเดิมเราคนดีต้องอนุโลมตามความประสงค์ท่านทุกระยะไปด้วยความอัศจรรย์ในความอดทนของนักปราชญ์ชาติอาชาในอาการท่านรู้สึกหนักเข้าไปทุกวันท่านจึงประชุมเตือนบรรดาศิษย์ให้ทราบ
ผมน่ะต้องตายแน่นอนในคราวนี้ ดังที่เคยพูดไปแล้วหลายครั้ง แต่การตายของผมเป็นเรื่องใหญ่ของสัตว์และประชาชนทั่วๆไปอยู่มาก ถ้าผมตายที่นี่ จะเป็นการกระเทือนและทำลายชีวิตสัตว์ไม่น้อยเลย สำหรับผมตายเพียงคนเดียว แต่สัตว์ที่จะพลอยตายเพราะผมเป็นเหตุนั้น มีจำนวนมากมาย เพราะคนจะมามาก ทั้งที่นี่ไม่มีตลาดแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ยังไงขอให้นำผมออกไปตายที่สกลนคร เพราะที่นั่นเขามีตลาดอยู่แล้ว คงไม่กระเทือนชีวิตของสัตว์มากเหมือนที่นี่ ฉะนั้น จึงขอให้รีบจัดการให้ผม ได้ออกไปทันกับเวลาที่ยังควรอยู่ในระยะนี้ เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ที่รอตายตามผมอยู่เป็นจำนวนมาก ให้เขาได้มีความปลอดภัยในชีวิตของเขาโดยทั่วกัน
และแล้ววันที่กลายเป็นวันมหาเศร้าโศกโลกหวั่นไหว เพราะความวิโยคพลัดพรากจากสิ่งที่รักเคารพเลื่อมใส ก็ได้ระบาดขึ้นแก่ชาวบ้านชาววัดอย่างสุดจะอดกลั้นไว้ได้ วันนั้นคือวันที่ประชาชนญาติโยมและพระสงฆ์จำนวนมากเตรียมแคร่มารอรับท่านพระอาจารย์มั่นที่บันไดกุดี เพื่อหามท่านออกจากวัดหนองผือไปสู่สกลนคร